แบบโดยประมาณ อย่าอย่าไปเย็บหมดเพราะว่ามัน มันก็ติดใช่ป่ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โดนเนื้อผ้า ไม่โดน
ไม่โดนไม่ใช่พยายามจะไม่ให้มันโดนไง
อ๋อ ไม่ให้มันโดนเหรอ
อืมให้มันโดนหน่อยนึง แต่พอดีรู้ ผิดข้าง เงาก็ได้ถ้าเปิดแต่ผ้านี่มันลื่นนะแป๋ว เวลาเวลาเย็บอะเราต้อง ดึงอันนี้นิดนึงข้างหลังดึงไหม นิดเดียว เนี่ยนะตรงนี้นะ เนี่ยแผ่นหลังเนี่ย เนี่ยดึงนิดนึง เพื่อให้มันรูปทรงปกมันเข้า แค่นี้จับไป อ๋อใช่เลย
หืม
เดี๋ยว เอาตรงกลางไว้ ถูกก็มันถูกแต่นี่ไง
ทำไมอ่ะ
เอาตรงผ่าไว้ข้างนอกไม่เป็นไร ไม่ได้เสีย ที่จริงมันต้องเอาชิ้นนี้ไว้ข้างหลังไง
อ๋อ
ไม่เป็นไรไปแล้วนะ นี่ข้างนอก เนี่ยเนี้ยต้องดึงนิดนึง แต่ไม่ใช่ดึงจนนั้นนะดึงนิดนึง
อ๋อแผ่นที่อยู่ติดกับผ้านี้คือไว้ข้างนอกใช่ไหมแผ่นที่อยู่ติดกับผ้าแข็ง
เออ ใช่ใช่เออตอนนี้เมื่อกี้พี่วางผิดไม่เป็นไรเดี๋ยว
คือคือแผ่นนอก
ใช้ได้แต่มันก็ไม่ได้เห็น
ค่ะค่ะค่ะ
นะ นี่ถ้าจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เห็นป่ะ เนี่ย
เรียบตึง
เออแต่ถ้าไปทำอย่างที่พี่บอกอ่ะมันก็จะย่น พอมันย่นปุ๊บเวลาเรากลับมาเนี่ย อีตัวปกอ่ะมันกระดกขึ้น อืม แต่ถ้า ธรรมดาไอ้เสื้ออย่างนั้นเขาก็จะไม่ได้มาบอกอย่างนี้หรอก นี่มันไอ้สูตรเสื้อนอกเนี่ยเอาเข้านิดหนึ่งแต่อย่าดึงมากนะแป๋ว ดึงนิดเดียว นี่แป๋วดูสิเห็นป่ะ เห็นป่ะนะ เนี่ย ดีแล้วทางนี้ดีแล้วถ้าไม่ดีแป๋วก็รอออกแล้วก็เอาไปใหม่
อ๋ออันนี้คือเย็บตรงเส้นที่เราขีดไว้ใช่ไหม
เออที่เราขีดเพราะว่าถ้าเราขีดกับแบบเนี่ยอีตรงสองฝั่งเนี่ยมันเท่ากัน
อืม
ถ้าแป๋วไม่ไปเย็บเองแล้วมันมันนั่นนะ อันนี้สี่สิบสองพี่ก็ทำปกประมาณแปดนิ้วแปดนิ้วถึงสี่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนะแต่ถ้าเราต้องการให้กว้างกว่าเราก็เพิ่มได้ แต่ขณะนี้ก็คิดว่ากำลังเขาทำมา เวลาตัดนะอีตรงผ้าผ้าเนี้ย ผ้าขาวเนี่ยไอ้ผ้าแข็งมีเนี่ยต้องตัดอย่างนี้ เห็นไหมนะ นี่ นี่อันนี้ผ้าเคมีอยู่นี่นะ นี่ก็ตรงนี้ ถ้าทำเป็นแล้วมันง่าย นะ
อ้าวแล้วตรงนี้ไม่ตัดแบบ
เห็น ไม่
ตัดมางี้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวขาด
ฮะแล้วทำไมอันนี้ตัดอย่างเงี้ย
นี่ไง นี่ไงผ้าแข็งไง เหมือนกันเหมือนกัน หมายถึงผ้าแข็งอะผ้าแข็งตัดแค่นี้แค่มุม นะนี่อันนี้ข้างหลังดูเห็นไหมเรียบแล้ว เนี่ยทีนี้เวลากลับ อย่างนี้นะกดนี่นะ จะใช้เหล็กก็ได้หรือใช้ไม่พี่ก็ไม่ได้ใช้หรอกเนี่ย ให้มันเหลือเส้นขึ้นมานะ เนี่ยเหนือเส้นขึ้นมานิดนึง เนี่ยแล้วจับมุมเลยเห็นนะ เนี่ยมุมมันเนี่ย ที่ บางคนเนี่ยเห็นป่ะ มาอย่างนี้นะ
อืม
มาอย่างนี้เมื่อกี้นี้ก่อนใช่ไหมให้ให้เส้นนี้มันเลยขึ้นมานะ แล้วก็อันนี้นี่ เหมือนกันนะแล้วก็พับลงมาเนี่ยจะได้แหลมเป๊บเลย กดนิดนึง เห็นป่ะแหลมเปียบเลย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังทำนี่อยู่ใช่ป่ะ
ไหล
ให้เอาไอ้ตะกร้านั้นไป
อันนี้คืออะไรทำอะไร
ได้ยกไปทั้งตะกร้าเลย
ตะกร้าด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ตะกร้าเอ้ยไม่ใช่ตะ เห็นป่ะ เนี่ยดูอีกข้างนะ เหนือขึ้นมานิดนึงนะแต่เหนือเหนือขึ้นมาเยอะอย่างนี้ไม่ไม่สวย
อ่ะ
เอาแค่นี้เลยกดลงไป อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย แหลมเปียบเลย หนึ่งทีนะนี่หนึ่งสองแล้วก็อีกทีหนึ่งวางอย่างนี้นี่
อืม
แล้วเราจะทำให้มันแล้วก็นั่นนิดนึง นี่ตำราพี่เอง <laughs> ใจไปกันไกล
อืม
นี่ เห็นนะ นะ แล้วก็เอาปลายเข็มเนี่ยเดี๋ยวอย่าลืมเอาเข็มไปด้วยเข็มมีเยอะแยะเลย พี่ซื้อเป็นห่อเนี่ย ค่อยๆแล้วมันจะไม่นั่นเลย เห็นป่ะ สวยเลย
อืม
เนี่ยเนี่ยสองฝั่ง มาวัดเท่ากันไหมเห็นไหมเท่ากันเดะเลย
อืมเก่งจริงๆ
ใครเก่งเธอเดี๋ยวเธอเก่งกว่าพี่
<laughs>
เอาเข็มไปอันนี้ก็มากรีดอันนี้ อันนี้คือด้านในนะ แต่ว่าที่จริงเราเราต้องเอาฝั่งนี้ก็ได้แต่มันไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่มันแต่ว่าคนละด้าน มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม นี่เราก็ต้องเย็บอันนี้ก่อน เวลาเย็บก็ต้องให้เนี่ยมันอยู่ข้างใน จับนิดนิดนึง นี่นะเห็นนะต้องต้องประคองหน่อย ไม่งั้นมันมันจะไม่สวยมันจะ มันจะเลื่อมออกมา ต้องไล่ไล่ไปนิดนึง เห็นป่ะแปลว
อืม
นะอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นนะไม่งั้นมันเดี๋ยวมันจะเลยออกมาเราต้องจับ อืม เห็นป่ะนี่คือสองข้าง เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ อืม อันนี้พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ อันนี้เราต้องการกว้างเท่าไหร่ตรงนี้นะ ตรงนี้ ธรรมดาแล้วเขาก็จะทำกันประมาณถ้าใหญ่หน่อยก็สามนิ้ว ถ้าเราเล็กก็สองนิ้วครึ่ง สองนิ้ว สองนิ้วสามสี่แล้วแต่แป๋วนะ อืม แล้วพี่ก็จะตัดส่วนนี้เข้าไป ผ้ามันลื่น แล้วก็ผ่ากลางนี่นะ อันนี้ อันนี้ ถ้าจะให้สวยเนี่ย แป๋วต้องทำอย่างนี้ จับโค้งนิดๆนะ อืม นะ จับพี่จับโค้งหน่อยๆ เพื่อยันมันไว้ไง อันนี้เขาก็ไม่ได้ทำกันหรอก แต่เราทำไว้เนี่ยนะ มันจะออกมานะ เราผิดด้านไปหน่อย อันนี้เข้าไหลนี่เสร็จละ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอ เอาปกวัดยังได้เลย เนี่ยเห็นไหม
อืม
อืม เอาปกวัดเนี่ย
ประมาณนี้ใช่ไหม
อืม ครึ่งนิ้วเล็กไป สามสี่ หรือหนึ่งนิ้ว ถ้าใครชอบใหญ่ๆก็หนึ่งนิ้วได้ อืม อันนี้นะ เนี่ยพี่ลองแล้วนะ เดี๋ยวเจียนเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก็เจียนอีกนิดเดียว ผ้านี้ทำลำบากหน่อยมันลื่น เห็นป่ะ นี่นะ อ่ะลองอีกทีนะ ถ้าเป็นช่างผู้หญิงอ่ะ เยอะนะ ถ้าเป็นช่างผู้หญิงอ่ะ เขาจะเนาก่อน ทีนี้ พี่จะเก็บเศษอันนี้ไว้อ่ะ ถ้าถ้ามันไม่มีตรงนี้แล้วมันจะนิ่มไงใช่ไหมมันจะไม่ค่อยสวยอ่ะ ถ้าใส่ตรงนี้หน่อยแล้วมันจะดีขึ้น ตัด นี่นะ อันนี้นะ ตรงบากใช่ป่ะ อันนี้คือที่เราตัดไว้ อันนี้จะช้าหน่อย อืมผ้ามันนั่นจริงๆ ผ้ามันไม่ยอมเลย นี่ อ่ะ พอฝั่งนี้ ตรงบากเหมือนกัน นะ เนี่ยนะ บากไปตรงเลย แล้วก็เอาเนี่ยใส่ลงไป ตามที่เรานั่นไว้หน่อยหนึ่ง
อันนี้ตัดแค่ไหนเลยให้เลยที่บาก
เลยนิดหน่อย เออ เลยเยอะก็ได้ แต่เลยเยอะเกินไปก็ไม่สวยละ เดี๋ยวมันนั่น เพื่อช่วยให้มันได้รูปทรง ตรงนี้ตรงบากพอดีเห็นนะ นะ นี่สองฝั่งนะ อันนี้ก็เข้านี่ เวลาเข้า ถ้าจะผิดก็ผิดตรงนี้นะ อันนี้ข้างนอกใช่ไหม ข้างหน้า อันนี้ข้างหลังใช่ไหม ต้องเอาข้างหน้านะ มาชนอีตรงที่เราบากพอดี เนี่ยชนแล้วนะ เห็นนะ ชนละ แล้วก็เย็บมา ตรงนี้แต่จะเย็บอย่างนี้ก็ได้นะ แต่นี่มันไม่รู้อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้นั่นมันริม แต่ถ้าเป็นนั่นก็เย็บ อันนี้ พับลงมาก็ได้ ไม่พับก็ได้ จะพับอย่างนี้ก็ได้ พับนะ อันนี้สำคัญแค่แนวนี้นะแป๋ว นี่แค่นี้นะ
อืม
แค่แนวนี้ แล้วก็ เข็มหมุดได้ไหม <laughs> เข็มหมุดติดใช่ไหม เข็มหมุดติด ไม่ทัน นี่ นี่คือหนึ่งข้างละ นี่นะ เห็นปะ ถ้าตรงนี้มันจะช่วยได้ตรงเนี้ยนะ อ่ะ ทีนี้เรา เราจะเข้าเลยไม่ได้ เราต้องเข้าข้างนี้ก่อน เพื่อให้มันไอ้ตรงนี้มันสวยที่ตรงแนวปกอะ ตรงนี้สำคัญหน่อยทำเหมือนกันแป๋ว ทำเหมือนกันแต่ว่า อันนี้เรายึดไว้แล้วทีหนึ่งก่อนแล้วใช่ไหมเนี่ยตรงนี้นะ เราก็เอามาเข้าเนี่ยวางมาอย่างเงี้ยวางตามนี้มา ให้ได้ตามแนวนี้นี่ ผ้ามันลื่นพี่เลยจับยากหน่อยนี่เนี่ย ตรงนี้ ถ้ามันไม่พอดียังไงเดี๋ยวก็ค่อยแก้ไขนิดหน่อยเอา เมื่อกี้พี่พับอย่างนี้นะพี่ก็พับมา นี่นะ เราจะดูตรงนี้เป็นหลัก ถ้ามันจะสวยไม่สวยมันอยู่ตรงนี้ นะ เราก็จะมาสอบกันว่าถ้ามันไม่ใช่ช่างเขาจะไม่รู้ไงว่าเออ มันจะต้องเท่ากันนะนี่ เห็นไหมเป๊ะเลยเห็นไหม นี่แหลมนี้เท่ากันตรงนี้เท่ากัน แล้วก็ตรงนี้เท่ากัน นะ ถ้าถ้าสมมุติไม่เท่าล่ะแป๋วถ้าไม่เท่าแป๋วก็เปิดออกมาแล้วก็เย็บเข้าไปหน่อยใช่ไหมให้สองข้างมันเท่ากันอ่ะอันนี้นี่ เหลือนี้ละ หลวมไปนิดเนี่ยแป๋วก็เอาไหลเข้าข้างละนิดนึง นะ ถ้ามันนั่นก็คว้านลงหน่อยนึงนะแต่ส่วนใหญ่จะเหลือ เดี๋ยวพี่เอาข้างเข้านิดนึงแล้วก็จะยึดไหล่ด้วย จะยึดแนวไหล่ไปเลย ผ้ามันจะยากหน่อยเพราะมันนิ่ม แต่ว่าตัดออกมาแล้วพี่ว่าสวยนะ แต่ถ้าเราสอบแล้วมันไม่ต้องเอาเข้าก็ไม่ต้องเอาเข้านะ ถ้าได้ตรงนี้เราจบเลยสวยเลย นี่เห็นป่ะแป๋วเนี่ย พอดีแล้วนะถ้าไม่พอดีถ้าไม่พอดีก็ เย็บเดินเส้นไปครั้งหนึ่งเดินเส้นไปครั้งมันก็จะช่วยได้อีก อันนี้ยึดกลางนะ เมื่อกี้เราทำถึงตรงนี้ใช่ไหม เราก็ทำต่อแต่ว่า เราไม่เย็บผ้าแข็งละเราเย็บแต่ตรงนี้ ผ้ามันลื่นมากเลย ไหลนะ ส่วนใหญ่ก็เอามาข้างหน้านะ ปักไว้ตรงนี้เลย เนี่ย อันนี้ไหลคือไหลมา มาหน้านะ มา มาแผ่นหน้า แล้วก็กลับ สำคัญคือฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้เห็นไหมตรงนี้นะ ต้องนั่นไว้ก่อนเลย ต้องตึงเอาไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเหลือ แล้วตรงอื่นเรายังผ่อนผันได้ ตรงนี้ต้องตึงไว้ก่อนเลย ตึงเพราะว่าตัวตรงนี้ไง ตรงเนี้ย นี่ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ นี่เปิดตรงนี้นะ นี่อย่าให้ อย่าให้มันอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวไหลตึง แค่นี้เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าทำอันนี้ได้โอเคเลย นี่อันนี้ไปว่าดูข้างหลัง อืม เห็นปะ เนี่ยนะ เห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้เราตรงนี้ใช่ไหม นี่มานี่เป๊ะเลยเห็นไหมนะ ถ้าเราเข้าอย่างนี้นะ สองฝั่งมาก่อน แต่นี้ที่สำคัญคือ อีตรงนี้ คนที่จะไม่รู้ก็คือตรงนี้แป๋ว แป๋วเคยผ่าไหมตรงนี้ อย่างนี้ผ่าไหม ผ่าตรงนี้ไหม
ไม่รู้ทำไม่เป็น
นี่นี่ สอด สอด เอา เอากรรไกรอย่าไปนะ สอดกรรไกรปลายหัวมันนะ หัว หัวกรรไกรอยู่แค่ตรงนี้นะ
ค่ะ
อยู่ตรงมุมนี้เลย นี่ นี่ ตรงมุมนี้เลยนะ เฉียงเข้าไปอย่างนี้นะ ถ้าตรงนี้ไม่ได้นะ เหลือตรงนี้ก็ไม่ได้ เฉียงเยอะๆหน่อย เกือบ เนี่ยนะ นี่เห็นป่ะ ฝั่งนี้ด้วย นี่ตรงนี้ ที่คนจะไม่ จะไม่ได้ทำอย่างพี่ เพราะพี่เรียนไอ้เสื้อสูทอะ เคยทำนี่ อืม เอามือนั่นไว้เนี่ยนะ นะ สอดไว้ เฉียงมากๆหน่อย แต่ไม่ใช่เฉียงจนมาถึงนี้นะเฉียงเป็นรูปสี่สิบห้าองศา นี่แหละที่จะสวยก็คือตรงนี้แหละ แล้วก็พับอันนี้เข้าไป เห็นปะมันจะสอดเข้าไปเลยอันนี้ก็พับเข้าไปอย่างนี้ นะอย่างนี้ป่ะที่แป๋วทำ เราก็พับเพราะที่เราเย็บไว้นั่นน่ะนะเราก็พับเราก็ดูแนวนี้อย่าให้มันอะไรมันตึง ให้มันหย่อนนิดๆเนี่ยเนี่ยแนวนี้ลงมาเนี่ย แล้วก็มาถึงตะเข็บนี้ นี่ไง นะ นะ แต่ถ้าตึงก็คือปกมันก็จะไม่มามันก็จะไม่สวย แต่ถ้าทำไม่ถนัดก็ทำทีละฝั่งมาเจอกัน มันจะทำให้นั่น อันนี้จะพับก็ได้นะกันลุย เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยต้องดูแนวนี้ด้วยไล่ไปนี่ ต้องดูแนวนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งนี้ เหมือนกัน สอดเข้าไปในนี้นะอันนี้ก็สอดเข้าไป มันก็จะหายเข้าไปเลยนะ เนี่ย นี่อันนี้ก็พับลงนี่นะพับเข้าไป พับอีกก็ได้แล้วแต่เรา อย่าให้ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะอย่าให้มันเหลือแบบมาอย่างนี้นะต้องเวลาเวลานั่นนะ เวลาตัดไอ้ตรงเกียนอ่ะ ตรงนี้ถ้าถ้าเราไม่ถนัดนะพี่ก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่พี่ก็ยัง บางทีพี่ก็เย็บฝั่งนี้แล้วก็เอาเย็บฝั่งนี้แต่ถ้าเรากัดเข็มหมุดไว้แล้วพอได้ เนี่ยเราต้องให้ตรงนี้ตึงพอดีใช่ไหมไอ้ตรงกลางมันหย่อนนิดหน่อยก็ยังไม่เป็นไร แต่ถ้าทางนี้เหลือตรงนี้มันจะพองออกมา เอานิ้วกรีดหน่อยๆอย่าให้ตึง ให้หย่อนนิดๆเนี่ยไหมแปลดูที่มันจะหย่อนตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราเราถึงดึงมาทางนี้เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะที่เราหมุดตึงไว้ นี่เราก็ผลักเข้าไป มันจะชอบหนีผ้า นะ นี่นี่คือเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าเราอยากให้มันทนหน่อยเราก็ เพื่อกัน เราก็เย็บขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยตรงเนี้ย เสร็จแล้วล่ะแปลวยากไหมง่ายนะ โอเคไหม นี่นะพอดี เห็นไหม เนี่ยปกมันจะลงอย่างนี้เลยเห็นไหม นี่